สวัสดีค่ะ พบกับช่อง claire hahaha นะคะ วันนี้ claire จะมาสอนวาดด้วยสีเทียนนะคะ เดี๋ยว claire ก็จะมาเล่าประวัติของสีเทียนให้ฟังนะคะ สีเทียน มีลักษณะเป็นสีเคลือบ ผสมระหว่าง สีและเทียนค่ะ เหมาะและมันเหมาะสำหรับเด็กที่เพิ่งหัดวาด แล้วก็ จะ วาดถนัดมือด้วยค่ะ วันนี้ claire จะมาเริ่มสอนวาดเลยนะคะ นี่นะคะ แล้วเดี๋ยว claire ก็จะ เริ่มมา วาดกันเลยนะคะ นี่นะคะก็จะเป็น หัวของกระต่าย นี่นะคะก็จะเป็นหู นี่ค่ะหูสองด้าน นี่นะคะตาของกระต่าย แล้วก็ตาอีกข้างค่ะ แล้วตอนนี้ claire ก็จะมาวาดจมูกของกระต่าย นี่ค่ะกระต่าย ต่อมาเราก็จะมาวาดส่วนตัวของกระต่ายนะคะ นี่ก็จะเป็นแขนนะคะ แล้วเราก็จะมาระบายสีชมพูที่ท้องของกระต่ายกันเลยค่ะ นี่นะคะ คือกระต่ายของเรา ต่อมาเราก็จะมาวาดรูปดอกไม้กันเลยค่ะ นี่นะคะเราก็จะต้องใช้สีเหลืองเพื่อทำเป็นเกสรของดอกไม้ค่ะ นี่นะคะแล้วก็ได้เกสรตามที่บอกนะคะ ไม่ใช่พระอาทิตย์นะคะ นี่นะคะ เห็นไหมคะแดงๆตรงนี้ก็คือ กลีบดอกไม้ที่ claire ระบายไปได้กลีบหนึ่งแล้วค่ะ นี่นะคะ claire ก็จะระบายกลีบที่3ของดอกไม้เลยค่ะ นี่นะคะก็จะเป็นกลีบที่4ต่อมา เมื่อทุกคนก็เห็นว่ามันก็พอได้ไปส่วนหนึ่งแล้วใช่ไหมคะ แต่ claire ก็จะ ทำเป็น ใบไม้ และก้านของดอกไม้ค่ะ นี่ค่ะ เราก็ได้เป็นรูปดอกไม้ แต่แบบนี้มันจะดูแยกรูปใช่ไหมคะ claire ก็เลย จะทำมี พระอาทิตย์กันด้วยนะคะ เพื่อที่ดอกไม้ ก็จะได้ดู เป็นรูปภาพนะคะ นี่นะคะ เป็นแสงพระอาทิตย์แล้วมันก็จะเสร็จออกมาเป็นรูปหนึ่งแล้วค่ะ และ ขอบคุณที่รับชม claire นะคะ ขอบคุณและสวัสดีค่ะ